ก่อนจะกลับไปที่ร้านครับผมก็เดี๋ยวจะให้อาหารอาหารน้องอีกรอบนึงให้ไปแล้วนะครับรอบนึง ก่อนกลับให้อีกรอบนึงสามตัวเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็น้องปุ๊กกี้สามขานี่สามขาน่ารักไหมครับ ก็กินอาหารครับผม กินไปรอบนึงแล้วแหละ เออเออฮัลโหลไง อุ้ย เออไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบกินให้อิ่มไป หลักๆตรงนี้ก็มีประมาณสามตัวนะครับ มาแบ่งกันกินนะลูกนะ อ่ะหนูกินไหนหนูก็กินให้คนอื่นเขากินด้วย แล้วลูกกินแล้ว